Hi. Hello. Hello. สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆอากาศดีๆนะครับ ของวันเข้าพรรษาครับนี่ครับวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับ เดือนกรกฎาคมครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือปากคลองตลาดนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสครับจะมาทุกคนพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนกุฎีจีนนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยของกรุงธนบุรีครับนี่ครับ ก็เป็นชุมชนของคนจีนโบราณ แล้วก็มีชุมชนของชาวโปรตุเกสอาศัยอยู่ด้วยครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งวัดไทย วัดจีนแล้วก็มีวัดทางคริสต์ด้วยครับนี่ครับก็เดี๋ยวผมจะรอเรือข้ามฟากนะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยวชมครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาของชุมชนกุฎีจีนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเย็นครับว่ามีความสวยงามแล้วก็น่าเดินแค่ไหนครับทุกคน ใครที่สนใจจะไปเดินเที่ยวชมชุมชนเก่าแก่โบราณของกุฎีจีนนะครับ ก็สามารถนะครับนั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากท่าเรือปากคลองตลาดนะครับ ไปยังชุมชนได้เลยครับนี่ครับก็มีบริการนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยครับนี่ฮะ วันนี้ผมก็นั่งเรือข้ามฟากมายังชุมชนกุฎีจีนแล้วครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ของผมนี่ครับก็คือวัดกัลยาณมิตรนะครับ วรมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะครับโดยก่อสร้างโดยพญานิกรบดินทร์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพระยานะครับ สร้างถวายในสมเด็จรัชกาลที่ 3 นี่ครับ สถาปัตยกรรมของวัดนะครับ ทุกคนนี่ครับก็จะมีผสมผสานระหว่างทั้งไทยและก็จีนนี่ครับเห็นไหมครับเป็นพวกเจดีย์ต่างๆ นี่ก็เป็นอับเฉานะครับ ซึ่งนำมาจากประเทศจีนครับนำมาตกแต่งประดับประดาครับนี่ฮะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาครับก็ ค่อนข้างจะคึกคักครับนี่ครับเพราะว่าคนก็มาทำบุญเยอะครับ ในตัวของอุโบสถนะครับก็จะมี พระนะครับปางเลไลนะครับ ซึ่งครับนี่ครับเป็นพระประธานในอุโบสถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วัดนี้ครับยังมีพระ ซัมปอกงนะครับ ซึ่งเป็นคนชาวจีนเขาเรียกกันนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่จำลองมาจากวัดพนัญเชิงที่จังหวัดอยุธยาครับทุกคนนี่ฮะ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวยุโรปก็คือการ ทัวร์ปั่นจักรยานครับ ซึ่งเขาจะปั่นจักรยานนะครับ ไปยัง รอบๆแถวๆชุมชนกุฎีจีนครับ ปากคลองตลาดแล้วก็นี่ครับข้ามมายังฝั่งธนบุรีนี่ครับก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะนิยมครับนี่ฮะส่วนมากนะครับ ตลาดนักท่องเที่ยวที่ชอบปั่นจักรยานจะเป็นพวกชาวฮอลแลนด์นะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับการ ทำทางเดินนะครับ ตั้งแต่สะพานพุทธนะครับ มายังวัด กัลยาณมิตรนะครับทุกคนว่ามันมีความสวยงามแล้วก็มีความพร้อมแค่ไหนครับ คนนี้ให้ดูครับนี่ครับเป็น พระนะครับ ซึ่งจำลองมาจากวัด พนัญเชิงที่จังหวัดอยุธยาครับทุกคนนะครับ สวยงามมากเลยครับนี่ฮะ ซึ่งคนจีนเขาจะเรียกซัมปอกงนะครับนี่ครับทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากเห็นความสวยงามขององค์พระแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับที่วัดพนัญเชิงนะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ แต่ว่าที่นี่ครับก็จำลองมาให้เห็นนี่ครับ สวยงามจริงๆเลยครับ ทุกคนนี่ครับ ดูที่ครับ ระฆังที่นี่ อันใหญ่มากครับทุกคนนี่ครับ หลังจากไหว้พระนะครับ ก็ต้องมาเคาะระฆังมาตีระฆังนะครับ เพื่อเสริมดวงนะครับ นี่ครับ เราเห็นนะครับความเป็นไทยนะครับที่ มัคคุเทศก์นะครับ สามารถที่จะเผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยวได้ก็คือนี่ครับการแจกดอกบัวนะครับ แต่ละดอกให้กับฝรั่งนะครับ ไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็สอนให้เขานะครับหัดพับดอกบัวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะ เด็กก็จะสนุกมากนะครับ ในการทำกิจกรรมเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ฮะ
That is nice.
นะครับคนละกลุ่มกันนะครับเห็นไหมครับว่า ทัวร์ยุโรปนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างจากทัวร์อื่นนะครับเขาจะชอบแนวผจญภัยแล้วก็แนวธรรมชาติครับนี่ฮะ การปั่นจักรยานนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาชอบทำนะครับ นะครับทางเดินนี่ครับเขาทำเสร็จแล้วครับนี่ครับแต่ผมคิดว่ายังเหลือตกแต่งแล้วก็การประดับประดานะครับนี่ครับ ทำเสาไฟหรือว่าทำทางเดินให้มันดูสะอาดกว่านี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ ทางเดินตรงนี้นะครับเริ่มต้นจาก ใต้สะพานพุทธนะครับมาที่นี่ก็เกือบ1 กิโลเมตรครับนี่ครับสวยงามแล้วก็น่าเดินมากครับตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากมาเดินเที่ยวชมนะครับดูเมืองเก่าครับนี่ครับของกรุงเทพมหานครนี่ครับก็ สามารถนั่งรถ BTS ได้นะครับทุกคน BTS มาลงที่สถานีสนามชัยแล้วก็เดินทางมายังนี่ครับ ใกล้กับท่าเรือราชินีนะครับก็จะมีท่าเรือนะครับโป๊ะเรืออีกโป๊ะหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรือข้ามฟากนะครับ นั่งจากปากคลองตลาดมาที่วัด นี่ครับวัด กัลยาณมิตรนะครับโดยตรงเลยครับก็ ค่าโดยสารก็10 บาทต่อ1คนครับนี่ฮะทุกคน ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นครับนี่ฮะ สวยงามมากแล้วก็นี่ครับ ก่อนหลังจากโควิดนะครับผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับนี่ฮะ แต่ตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูสวยงามมากสะอาดตามากนะครับ สามารถเดินชิวๆได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ โทนสีก็จะออกแนวสีแบบเบจสีน้ำตาลนะครับไม่ดูไม่ฉูดฉาดนะครับดูกลมกลืนกับธรรมชาติแล้วก็นี่ครับ ชุมชนกุฎีจีนครับก็จะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมนี่ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะนี่ สำหรับคนจีนอยู่นะครับคนจีนก็อาศัยอยู่ที่นี่ก็เกือบ200 กว่าปีแล้วครับทุกคนนี่ฮะ เลยจากชุมชนจีนตรงนี้ไปก็จะเป็นชุมชนของชาวโปรตุเกสโบราณนะครับซึ่ง มาอาศัยอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีโบสถ์ คาทอลิกนะครับซึ่งสร้างเมื่อ200 กว่าปีแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะฮะ ผู้ชมถ้ามองจากมุมนี้นะครับเราก็จะเห็นกรุงเทพมหานครอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งน้อยนะครับที่เราจะเห็นแบบนี้นะครับเราจะเห็นแค่เราจะยืนอยู่ฝั่งของกรุงเทพมหานครแล้วก็มองเห็นกรุงธนบุรีอีกด้านหนึ่งครับแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับเราจะเห็นกรุงเทพมหานครจาก ฝั่งของ ฟากหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาครับนี่ครับอันนี้คือปากคลองตลาดนะครับแล้วก็นี่ครับ เป็นสะพานพุทธแล้วครับก็เรือโดยสารก็จะวิ่งนะครับจากสะพาน ตากสินนะครับนี่ครับมายัง ท่าช้างนี่ครับ แล้วก็ไป ยังสะพานสังฮีแล้วก็จังหวัดนนทบุรีครับนี่ฮะ ครับมีคาเฟ่สวยๆน่ารักน่ารักอยู่ริมทางเดินด้วยครับนี่ครับ คาเฟ่กุฎีจีนนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับนี่ครับใครอยากนั่งชิลๆนั่งดื่มนะครับนี่ครับก็มีคาเฟ่สวยๆนะครับพร้อมบริการแล้วครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูนะครับให้ดูตัวอาคารไม้นะครับซึ่ง ได้พังเสียหายแต่ว่าก็ยังคงสภาพที่น่าสนใจไว้นะครับให้ดูนะครับทุกคนนี่ฮะ เสียดายนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้ นี่ครับเป็นชุมชนเก่าแก่โบราณนะครับ ร่องรอยยังมีให้เห็นนะครับนี่ครับ ก็เขาน่าจะอนุรักษ์หรือว่าซ่อมแซมไว้นะครับเห็นไหมฮะเป็นไม้ทั้งหลังเลยครับไม้แกะสลักทั้งหลังครับเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไม้สักนะครับทุกคนครับสวยงามมากเลยฮะนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับทุกคนทางเดินดูน่าเดินมากแล้วก็สะอาดมากครับทุกคนครับแต่ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับในวันหยุดอย่างนี้ครับผมคิดว่า ส่วนหนึ่งนะครับคนอาจจะออกต่างจังหวัดแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ คนยังไม่รู้ว่าที่นี่นะครับมีทางเดินที่เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ แนะนำนะครับถ้าเกิดใครว่างนะครับ มาเดินชิลๆช่วงเย็นนะครับก็จะเป็น อะไรที่ ดีแล้วก็น่าเดินมากนะครับ แล้วก็เลยจากคาเฟ่มานะครับเลยจากวัด กัลยาณมิตรมานะครับทุกคนก็จะเจอนี่ครับวัดซางตาครูสนี่ครับนี่ครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับทุกคนให้ดูฮะด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็กำลังปรับปรุงทางเดินนะครับเห็นไหมครับ วัด โบสถ์นี่ครับคาทอลิกซานตาครูสนี่ครับก็สร้างในพ.ศ. 2313 นะครับใน สมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับท่านได้ พระราชทานที่ดินตรงนี้สำหรับการสร้างโบสถ์คาทอลิกครับให้กับชุมชนชาวโปรตุเกสครับของที่นี่ครับ ดั้งเดิมของตัวโบสถ์เนี่ยครับเป็นอาคารที่สร้างด้วยไม้นะครับแต่ว่าได้ถูกไฟไหม้มาถูกไฟไหม้ไปแล้วก็เสียหายมากครับทำการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ก็เป็น ตัวคอนกรีตซีเมนต์แบบนี้ครับแต่ว่าดั้งเดิมนะครับที่นี่ตัวโบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์ที่สร้างด้วยไม้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับ ซานตาครูสนะครับแปลว่าไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ฮะ ผมทราบไหมครับว่าชุมชนตรงนี้ครับจะมีลูกหลานนะครับเป็น ลูกหลานของชุมชนชาวโปรตุเกสอาศัยอยู่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมาเห็นนะครับคือร้านขนมฝรั่งนะครับนี่ครับ ซึ่งเป็นขนมคล้ายๆขนมไข่ครับแต่ว่าเป็นขนมที่ผสมผสานระหว่างสไตล์ของยุโรปกับสไตล์จีนครับทุกคนนี่ครับก็เท่าที่ผมสืบ สอบถามมานะครับก็คือขนมฝรั่งนี่ครับก็ เหลือที่ทำจริงๆจังๆนะครับก็ประมาณ3เจ้าครับก็อย่างนี้ครับร้านขนมฝรั่งป้าเล็กนี่ครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงเย็นเราไม่รู้จะปิดหรือเปล่าขนมฝรั่งธนูสิงห์นี่ครับเห็นไหมฮะทุกคนนี่ครับ เป็นขนมเก่าแก่โบราณนะครับซึ่งจริงๆก็คือสไตล์ ขนมนี้ก็เป็นสไตล์ของ ชาวฝรั่งเศสนะครับชาวโปรตุเกสครับท่านผู้ชมโทษทีครับเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งสาลีครับส่วนผสมหลักก็จะเป็นแป้งสาลีไข่เป็ดแล้วก็น้ำตาลครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือยังแต่ว่าก็ลองไปดูกันครับ ซอยเล็กๆนะครับเข้ามานี่ครับในซอยนี้ครับเดี๋ยวจะไปดูขนมนะครับนี่ครับ ว่ายังมีเหลือให้ชิมไหมครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ใครไม่เคยมานะครับ ก็แนะนำนะครับสนใจอยากให้มานะ เพราะว่ามีเป็นชุมชนที่น่าสนใจนี่ครับทุกคนเจอแล้ว ขนมจีนนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อ๋อต้องกระดิ่งเรียกนี่ครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะรับอะไรดีคะ
ขนมจีนขนมฝรั่งกุดีจีนนี่ครับ
ค่ะ มีเล็กมีใหญ่อะ
อ๋อเลขใหญ่อันนี้ทำอบวันนี้ใช่ไหมครับคุณป้า
40 ค่ะอบเมื่อวานค่ะวันนี้เขาส่วนมากจะหยุดค่ะวันอาทิตย์
อบเมื่อวาน อ๋อโอเคแพ็คเท่าไหร่อย่างนี้ครับ
40ค่ะ
40 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
คล้ายๆขนมไข่ใช่ไหมครับ
มันจะหยิบกว่าค่ะมันจะหนึบหนึบเพราะมันใช้การตีอันนั้นเขาใส่ผงฟู
อืม อ๋ออันนี้คือเป็นแป้งสาลี
อ่า
แล้วก็ไข่เป็ด
เอาไข่ไข่มาตีกับน้ำตาลก่อนค่ะแล้วก็โรยด้วยแป้ง
แค่นั้นใช่ไหมครับ ทำด้วยเตาถ่านป่ะครับตอนนี้เตาถ่านเป็นวิธีดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมครับคุณป้า
เตาถ่านค่ะเตาหนึ่ง ค่ะยังมีผสมผสานเพราะว่าตอนเมื่อก่อนนี้ใช้ฟืนเดี๋ยวนี้ฟืนหายากแล้วคุณ
อ๋อ อืมใช่ครับปรับเปลี่ยนตามสมัยใช่ไหมครับ
ต้องค่ะใช่ ตามสถานการณ์แต่ยังเป็นถ่านข้างบนอยู่
ครับอันนี้เป็นลูกเกดใช่ไหมครับที่ดำๆเลยฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนวันนี้ผมก็ถือว่าโชคดีครับร้านยังไม่ปิดปกติปิดกี่โมงครับที่นี่ฮะ
เย็นค่ะบ้านตัวเองไม่เป็นไร
อ๋อบ้านตัวเองทำเองด้วยใช่ไหมครับนี่ฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขนมอะไรครับจริงๆแล้ว
ขนมฝรั่งกุฎีจีนค่ะฝรั่งมาสอนคนไทยทำที่ชุมชนกุฎีจีนง่ายๆสั้นๆโบราณเขาไม่เยินเยอะ
ขนมฝรั่ง <laughs> โอเค อื ม ครับผมครับ เคยมาร้านหนึ่งอยู่ตรงหัวมุมไม่รู้ตอนนี้เปิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้
นั่นไงนี่แหละส่งมาขายร้านเนี้ย
เอออ๋ออ๋อโอเคนี่ครับ
ค่ะเขาจะปิดค่ะ
ใครจะมานะครับอันนี้ซอยกุดีจีนเท่าไหร่นะคุณป้า
สามค่ะสามเป็นเส้นตรง
กุดีจีนซอย 3ตรงเข้ามาประมาณแค่50 เมตรอยู่ซ้ายมือนี่ครับ
มีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ครับ มีขนมหลากหลายมากครับขนมกุดลัง ขนมหน้านวลนี่ครับขนมไทยโบราณนี่ครับอาจจะไม่เคยชิมไม่เคยได้ลองนะครับขนมก๋วยตั๊ด นี่ครับแล้ววันนี้ผมได้เลยชิม ขนมฝรั่งกุฏิจีนนี่ครับทุกคนนี่ครับเป็น แป้งสาลีนะครับผสมไข่แล้วก็น้ำตาลนี่ครับนี่ครับเนี่ย
ค่ะ ไปไทย
ร้านเปิดทุกวันถึงเย็นนะครับทุกคนก็มาดูได้เลยครับนี่ฮะ สอบถามคุณป้าอำไพนะครับที่แกทำขนม ฝรั่งนะครับแกบอกว่าช่วงนี้นะครับคนเริ่มมาเยอะคนเริ่มรู้จักแล้วครับนี่ครับเพราะว่า ทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับของชุมชนกุดีจีนก็เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จได้ประมาณแค่เดือนกว่าๆครับก็เลยทำให้ส่วนมากนะครับคน ไม่ว่าไทยหรือต่างชาตินะครับก็อาจจะยังไม่รู้จักครับแต่ว่าผมว่าในอนาคตนะครับ ที่นี่นะครับมันก็จะเป็นแหล่งอีกแหล่งหนึ่งที่ คนจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับนี่ฮะ อาจจะเป็นโปรโมทนะครับเป็น แลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของกรุงเทพมหานครอันนี้คือตัวโบสถ์ซังตาครูสนะครับนี่ฮะ ซึ่งก็สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2313 ครับนี่ครับโดย พระเจ้าตากสินนะครับได้พระราชทานที่ดินผืนนี้นะครับตรงนี้ครับ ให้กับชาวโปรตุเกสนะครับสร้างโบสถ์นี่ครับแคทอลิกไว้นี่ครับก็สวยงามมากครับทุกคนนี่ฮะ นี่คือหน้าตาขนมฝรั่งนะครับนี่ครับซึ่งผมซื้อมาจากร้านป้าอำไพนี่ครับก็แพ็คหนึ่งนะครับมีด้วยกัน4ชิ้นนะครับก็แพ็คละ40 บาทครับก็เป็นแป้งสาลีนะครับผสมกับไข่แล้วก็น้ำตาลครับแล้วก็ที่เห็นดำๆนี้ก็คือเป็นลูกเกดนะครับผู้ชมผมจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับรสชาติมันจะคล้ายๆกับขนมไข่นะครับแต่ว่ามันจะมีความกรอบกว่าครับแล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลเลยครับทุกคนนี่ฮะเป็นขนมของชาวยุโรปนะครับซึ่งเข้ามาที่นี่แล้วก็มาเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมของยุโรปให้กับชุมชนแถวนี้นี่ครับนี่ฮะ Hi Hello Hello Hi Hello Hi Hello everyone Hello สวัสดีครับ Hello เชิญสนุกนะครับ ชมก็อย่างที่คุณป้าแกบอกนะครับว่าทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานี่ครับของชุมชนกุฏีจีนนะครับก็เพิ่งเปิดให้กับประชาชนนะครับได้มาเดินเที่ยวเดินชมนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แล้วเสร็จ 100% นะครับก็ยังเหลือเก็บรายละเอียดแล้วก็ตกแต่งนี่ครับรอบๆบริเวณให้มันดูสวยงามขึ้นนี่ฮะระยะทางนะครับก็ประมาณเกือบๆ1 กิโลเมตรครับนี่ครับตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือสะพานพุทธนะครับซึ่งข้ามจากสะพานพุทธไปก็จะเป็นแถวสำเพ็งครับแล้วก็ปากคลองตลาดนะครับทุกคนนะฮะก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับพามาเที่ยวชมนะครับพามาชิมขนมโบราณขนมฝรั่งนะครับแล้วก็ชุมชนกุฎีจีนนะครับมาเที่ยวชมวัดกัลยาณมิตรแล้วก็โบสถ์นะครับโบสถ์คาทอลิกนะครับโบสถ์ซานตาครูซของชุมชนที่นี่ครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ